คืนนี้มีแต่ทีมใหญ่ ใครจะได้เปรียบ ใครจะมีจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ ต้องมาฟังมุมมองก่อนเกมกันก่อนค่ะ มุมมองก่อนเกมประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเป่าเป้ยวางบอล ก่อนที่จะไปดูมุมมองของค่ำคืนนี้ พี่ๆก็สามารถย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆของน้องเป้ยได้ที่หน้าช่องหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วคืนนี้มีแต่คู่ใหญ่ เพราะงั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลที่จะแข่งกันในเวลาตีสามตามเวลาของบ้านเราค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่พวกเขายังคงรักษามาตรฐานได้ดีค่ะ เพราะชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้ว จุดเด่นคือเกมรุกที่ดุดัน และการครองบอลได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเข้าทำจากแดนกลาง แต่จุดที่ต้องระวังคือเกมรับ เวลาที่โดนสวนกลับเร็วอาจจะมีช่องโหว่ให้คู่แข่งเล่นงานได้ง่ายค่ะ ส่วนทางทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลฟอร์มช่วงหลังนี่ยังมีสะดุดอยู่บ้างค่ะ แม้ในนัดล่าสุดพวกเขาจะชนะมาได้ แต่สามนัดก่อนหน้านั้นพวกเขาก็แพ้รวดทุกนัดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยพลังสูง เกมสวนกลับที่อันตราย และเกมริมเส้นที่รวดเร็ว แต่ปัญหายังคงอยู่ที่เกมรับ เวลาเล่นนอกบ้านมักจะเสียประตูได้ง่ายๆค่ะ แล้วถ้าดูจากสถิติการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดในรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นทางแมนซิตี้ที่ทำผลงานได้ดีกว่าค่ะ โดยที่แมนซิตี้ชนะ สาม นัด นิวคาสเซิลชนะ หนึ่ง นัด และเสมอกัน หนึ่ง นัดค่ะ แล้วในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ทางแมนซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บบางรายนะคะ โดยเฉพาะฮาแลนด์ที่ยังต้องรอทดสอบความฟิตเนื่องจากอาการบาดเจ็บจากนัดก่อนหน้านะคะ ส่วนทางนิวคาสเซิลยังคงต้องรับมือกับวิกฤตแดนกลาง และแนวแนวรับนะคะ ที่มีผู้เล่นขาดหายไปหลายราย คงจะต้องมีการปรับแผนเยอะพอสมควรเลยค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าขุมกำลังที่เหลืออยู่ของแมนซิตี้และความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน จะทำให้พวกเขาสามารถครองบอลได้มากกว่า และสามารถจบเกมคว้าชัยชนะไปในที่สุดค่ะ ขอคาดการณ์ว่าแมนซิตี้สาม นิวคาสเซิลหนึ่งค่ะ แล้วพี่ๆล่ะคะ คิดว่าจะเป็นทางแมนซิตี้หรือจะเป็นทางนิวคาสเซิลที่บุกมาคว้าชัยชนะไปได้ ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปกันต่อในคู่ที่สองค่ะ ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์ คู่นี้จะแข่งกันเวลาสี่ทุ่มตรงค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านเชลซี ฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยค่ะ แม้ในนัดล่าสุดนี่จะเสมอมาแต่สี่นัดก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ชนะรวดทุกนัดนะคะ แล้วการที่เล่นในบ้านแบบนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของพวกเขาเลยค่ะ จุดเด่นคือเกมรุกที่มีความหลากหลาย ทั้งบอลริมเส้น และการเข้าทำจากแดนกลาง แต่ในพื้นที่สุดท้ายยังมีจังหวะหลุดให้เห็นอยู่บ้างค่ะ ส่วนทางทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะคะ ฟอร์มในฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างลำบากมากค่ะ ถึงแม้ในนัดล่าสุดพวกเขาจะเพิ่งชนะมา แต่สองนัดก่อนหน้านั้นก็แพ้รวดนะคะ เกมรับก็เสียประตูได้ค่อนข้างง่าย แต่พวกเขาก็เป็นทีมที่สู้ไม่ถอย และสามารถสร้างเซอร์ไพรส์จากลูกตั้งเตะได้เสมอค่ะ แต่ถ้าเราดูจากสถิติการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดในลีกนะคะ ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันค่ะ โดยที่เชลซีนะคะชนะ สาม นัด และเบิร์นลี่ย์ชนะ สอง นัดค่ะ เพราะงั้นเราต้องมาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันค่ะ ทางเชลซีมีรายงานว่ายังมีผู้เล่นนะคะ ตัวหลักบางรายนะที่บาดเจ็บ แต่โดยรวมแล้วพวกเขายังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ ส่วนทางเบิร์นลี่เองก็กำลังเผชิญปัญหากับผู้เล่นบาดเจ็บในตำแหน่งสำคัญหลายรายเช่นกันค่ะ คาดว่าพวกเขาน่าจะต้องมีการปรับแผนแล้วใช้ตัวสำรองหรือดาวรุ่งลงสนามแทนค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าด้วยความสมบูรณ์ที่มีมากกว่าของเชลซี พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกใส่ตั้งแต่ต้นเกม ก่อนที่จะคว้าชัยชนะไปในที่สุดค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเชลซีสามเบิร์นลี่ศูนย์ค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่สามค่ะ ขอย้ายไปบุนเดสลีกานะคะ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต คู่นี้จะแข่งกันในเวลาสามทุ่มครึ่งค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นดีกรีจ่าฝูง ฟอร์มช่วงหลังอาจจะมีสะดุดบ้าง แต่โดยรวมยังถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีค่ะ จุดเด่นคือการเข้าทำที่รวดเร็ว เกมรุกที่จัดจ้าน และความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ฟอร์มช่วงหลังในลีกก็ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ แต่พวกเขาก็เป็นทีมที่มีเกมโต้กลับที่อันตราย และวินัยเกมรับที่ทำได้ดี แต่เวลาที่ต้องเจอกับทีมใหญ่ พวกเขามักก็จะมีปัญหาในการรับมือที่จะทำให้เสียประตูได้ง่ายค่ะ แล้วถ้าดูจากสถิติการพบกันในห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะคะ ต้องบอกว่าจะเป็นทางบาเยิร์นที่ทำผลงานได้ดีกว่าค่ะ โดยที่บาเยิร์นชนะสามนัด แฟรงก์เฟิร์ตชนะหนึ่งนัด และเสมอกันหนึ่งนัดค่ะ แล้วในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ทางบาเยิร์นมีรายงานว่ามานูเอล นอยเลอร์ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะคะ มีอาการบาดเจ็บ คาดว่าพวกเขาน่าจะต้องใช้โยนาส อูบิก หรือสเวนอุลไลลงทำหน้าที่แทนค่ะ แล้วก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บ แล้วก็ผู้เล่นที่ติดโทษแบนบางราย แต่พวกเขาก็ยังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ ไม่น่ามีผลกระทบต่อรูปเกมมากนะคะ ส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็กำลังเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทั้งในแนวรับและแนวรุกหลายราย ทำให้การจัดทัพในคืนนี้น่าจะค่อนข้างยากพอสมควรเลยค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ ด้วยความได้เปรียบและความที่สมบูรณ์มากกว่าของบาเยิร์น พวกเขาน่าจะเปิดเกมรุกแบบเต็มสูบ และคว้าชัยชนะไปได้แบบขาดลอยเลยค่ะ ขอคาดการณ์ว่าบาเยิร์นมิวนิกสาม ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตศูนย์ค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่สี่ในลาลิกาสเปนค่ะ โอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด คู่นี้จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านโอซาซูน่าฟอร์มช่วงหลังในลีกนี่ยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ แต่ห้านัดหลังสุดนี่ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะคะ และเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างเหนียวแน่น มีเกมรับที่เป็นระบบ พร้อมอาศัยความดุดันเข้าสู้กับทีมใหญ่ค่ะ ส่วนทางเรอัลมาดริดนะคะ ตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกแล้ว ฟอร์มช่วงหลังก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ เพราะชนะมาห้านัดติดต่อกันแล้ว จุดเด่นคือเกมรุกที่มีความเร็วและความเฉียบคม รวมถึงจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วถ้าย้อนกลับไปดูจากสถิติการพบกันในห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเรอัลมาดริดนี่ทำผลงานได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนค่ะ เพราะยังไม่เคยแพ้โอซาซูน่าเลยสักนัด โดยที่เรอัลมาดริดนะคะ ชนะสี่นัดและเสมอกันหนึ่งนัดค่ะ แล้วความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ทางโอซาซูน่านี่ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ เพราะมีผู้เล่นบาดเจ็บบางรายเท่านั้น ส่วนเรอัลมาดริดนะคะ ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บบางราย โดยเฉพาะจูดเบลลิงแฮมนะคะ ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ คาดว่าน่าจะไม่ได้ลงสนามในเกมคืนนี้ ส่วนผู้เล่นแกนหลักคนอื่นนะคะ ยังฟิตและพร้อมลงสนามค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าโอซาซูน่าน่าจะสู้ได้ดีในช่วงต้นเกม แต่ด้วยคุณภาพของนักเตะและประสบการณ์ เชื่อว่าเรอัลมาดริดน่าจะเบียดคว้าชัยชนะไปได้ค่ะ ขอคาดการณ์ว่าโอซาซูน่าหนึ่ง เรอัลมาดริดสองค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปมุมมองของค่ำคืนนี้นะคะ คู่แรกแมนซิตี้พบกับนิวคาสเซิลขอไปต่อแมนซิตี้ หนึ่งจุดห้า ค่ะ คู่ที่สองเชลซีพบกับเบิร์นลี่ย์ขอไปต่อเชลซีสองค่ะ คู่ที่สามบาเยิร์นมิวนิกพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตขอไปต่อบาเยิร์น สองจุดห้า ค่ะ และคู่สุดท้ายโอซาซูน่าพบกับเรอัลมาดริดขอไปต่อเรอัลมาดริด ศูนย์จุดห้า ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเท่านั้น ยังมีมุมมองอีกหลายชุดสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลย ทางเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์นะคะ และเมื่อพี่ๆเข้ามาติดตามกันแล้ว ไม่ได้มีแค่มุมมองก่อนเกมเท่านั้น ยังมีเนื้อหาและแนวคิดที่ช่วยให้เข้าใจรูปเกมได้มากขึ้น และมองรายละเอียดในสนามได้ชัดเจนขึ้นอีกด้วยค่ะ หากสนใจนะสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ